เขต
ที่
ครับ
ในกรุงเทพปีที่น้ำท่วม
ครับชนเลยใช่ไหม
แบบ แรงกับแรงเจอกัน
ครับ
รถเสียหายทั้งคู่
ครับ
แล้วผมก็ ไปเอ็กซเรย์ก็ไม่มีอะไร
ครับ
แต่พอหลังจากนั้น6 เดือน ก็เกิด ระบบ ข้างในมัน เลือดมันเดินไม่ถูก
ครับ
เมื่อไม่ถูกมันก็เกิด อัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งหนึ่ง
ครับ
แบบไม่มีการกระดุกกระดิกอยู่ประมาณ1 ปีกับ3 เดือน
ครับ
ผมก็ สวดมนต์
ครับ
สวดมนต์หนักสวดมนต์วันละประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
สวดจนมันกระดุกกระดิกได้
ครับ
กระดุกกระดิกได้ก็เดินได้
ครับ
เดินได้ผมก็ออกกำลังกาย
ครับ
ก็ อย่างเงี้ย
ครับ
แต่นี่มันเพียงแต่ยังขับรถไม่ได้
ครับ
เพราะภรรยาเขาไม่อยากให้ขับ
ครับ
เพราะว่าด้านขวาเนี่ยมันยังไม่ค่อยคล่อง
ครับ
ก็เลย เป็นมา3 ปีกับ6 เดือนแล้ว
ครับครับ
แต่ดูตามดวงผมดูแล้วว่า
ครับ ครับ
เมื่อผมก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยผมก็ดูดวงผมมาว่า
ครับ
คงจะ สิ้น
ครับ
แต่นี้ไม่ยอมสิ้นเพราะว่าดวงผมมันจบแค่ตอนอายุ60
ครับ
แต่นี้มันก็เพราะว่าบุญที่ผมอยู่รับใช้สมเด็จพระสังฆราชองค์เนี้ย
ครับ
ตั้งแต่อายุ18
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรเขาก็
ปล่อย
ช่วย
ครับ
แต่นี้ ผมดูว่า หลังวันที่15 เมษายนปีหน้าผมถึงจะปกติ
ครับสาธุ
ก็ต้องรออีกประมาณไม่เกิน6 เดือน
ครับ
ปกติแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ผมจะต้องเจออะไรดีๆ
ครับ
ตอนนี้ผมก็เจอ แปลกๆเจอแบบพี่
ครับ
เจอหลายคน
ครับ
ก็ไปเจอจินแสอยู่คนหนึ่งผู้หญิง เขา ตายไปแล้วนะจินแสคนนี้อายุตอนนี้เขา61เขาตายไปเมื่อ29
ครับ
ปีที่แล้ว
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ถูกนำ ศพไปห้องดับจิต
ครับ
ที่เขาเล่าให้ผมฟัง
ครับ
เขาก็ได้เจอกับในฝันนะเขาได้เจอกับ พระโพธิสัตว์
ครับ
ชื่อ ข้างขึ้นมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ประมาณวันที่ เริ่มตั้งแต่วันที่17เดือนนี้
เดือนนี้เลยใช่ไหม
ต้องเป็นวันศุกร์ด้วยนะ
วันศุกร์ด้วยนะครับ
แล้วก็ต้อง เวลาประมาณ6 โมงเช้าด้วย
ต้องครับ
อันนี้มันทำยากเพราะว่าถ้าเกิดคน
ทำยากด้วย
ไม่เข้าใจทำยาก
ครับต้องทำให้ อืม
ถ้าทำปั๊บดวงคุณก็ห
ครับ
ลุดจากความ ที่มันมีปัญหา
ครับ
แล้ววันศุกร์ ข้างขึ้นเนี่ยมันมีเฉพาะช่วงนี้ด้วย
อืม
พอไปเป็นข้างแรมก็ไม่ได้แล้ว
ข้างแรมหมดเลยต้องข้างขึ้นอย่างเดียว
ข้างขึ้นแล้วก็
เดือนนี้มีกี่ครั้งนะฮะก็ต้องศุกร์นี้ก็ทั้งเดือน
มีปฏิทินนะ เอาปฏิทินเนี่ยดู
ปักกลางแจ้งก็ต้องไปปักที่ข้างนอกเลย
กลางแจ้ง
108ดอกใช่ไหมครับ
ต้อง108ดอก
ครับครับ
แล้วก็ จุดต้อง6 โมงตรงด้วย
ครับอืม
แล้วก็คุณ ต้องขอบารมี พระพุทธเจ้า
ครับครับ
แล้วก็สมเด็จพระญาณวรสังฆราช
ครับ
คุณก็แฮปปี้
ครับ ก็เดือนนี้สองครั้ง16กับ23
ก็เลือกเอาแต่วันที่ดีที่สุดคือ16
ครับ 16ก็ไม่กี่วันนะนี่กำลังเริ่มต้นนะ ก็กำลังจะไปอเมริกาพอดี18
ก็ทำซะก่อน
ครับ
เพราะว่า18เดือนนี้ไป
ครับ
แล้วคุณกลับ
ครับ
เมื่อไหร่
ก็ยังไม่มีกำหนดและไม่ได้ซื้อตั๋ว
อ๋อคุณไม่ได้อยู่งานพระราชทานเพลิงศพ
จะกลับมายังไงต้องกลับมาก็คงไม่อยู่นานนะฮะก็หาทางกลับมาประมาณเดือนธันวาต้นธันวาหรือก็สิ้นเดือนก็
เอากลับมา นี่ผมก็
ครับ
คิดว่า ช่วงข้างขึ้นผมจะไปวีซ่าแต่ภรรยาผมมีแล้ว
อ๋อครับครับจะกำหนดจะไปอเมริกาเมื่อไหร่ฮะจะกำหนดจะเดินทางไปดูหมอหรือว่าไปเที่ยว
ลูกมีแล้วแต่ผม กำหนดน่าจะเอ้ยผมไปดูหมอเขาเชิญไว้